สวัสดีค่ะนีทายสกิลส์เพื่อเราซิสีเค้ก here is สิสี่เนี่ยนนะด่านตรวจด่านตรวจด่านตรวจซิสีเก็ได้มามตาวงยาซิสีเนี่ยซิสี่ยาชีเดกรอเจ้าหน้าที่ด่านตรวจเจ้าหน้าที่ด่านตรวจเจ้าหน้าที่ด่านตรวจเช่ไหมสิสี่ป่วยชีเด ข้างหน้านี้มีดา่านข้างหน้านี้มีดา่านข้างหน้านี้มีดา่านแอลกอฮอล์เตสเซจเจตรวจแ,ลอ,วแลอ,วอลกอฮอล์ตรวจแอลกอฮอล์ตรวจแอลกอฮอล์ที่ไปเดียวกูไม่ด่าสวยเป่าเป่าเป่า กายสัเงอะก็เสียดาบ่เนาะมุยหนักบีญอเสียดาบ่เนาะคนรถคนรถคนรถแท่งแิงเจนขนาดอะไยาชีรีเยรียแท่งแท่งเจนอยขนาดอะไรโซโลเชนเนาะควบคุมตัวควบคุมตัวควบคุมตัว ก็การี่ใครกันเนี่ยบีโอมาสิบ e ีโอมาสลบีไล่ดาวโลบีจริงันาดใอญ่แบบนั้นอ่ะนะส่วนเนาะปล่อยปล่อยปล่อยทำย่อเล็บย่อเลยอะตัวมี้ปล่อยผ่านปล่อยผ่านปล่อยผ่านนำย่อสองตองเลยอะไอขออนุญาตตรวจสอบกระเป๋าขออนุญาตตรวจสอบกระเป๋า นอโกเย8 0โกเยประสัด8 0 8 0ซิดเซจินปิยวลุบโข่นตองจินဖြစ်ပါတယ်ခေါ်อนุญาตခွ่นตองดิผ่านด่านได้เลยครับผ่านด่านได้เลยครับผ่านด่านได้เลยครับตีชักไวญีก็นี่ตั้วลุยาไปบ่เนาะหลุดไปไล่ป๋าบีโหลเอยจินน่ะบาจีซบิวเอพาสปอร์ตยาไปบารบกวนแสดงพาสปอร์ตหน่อยครับ ร,บ,วกวรบกวนแสดงพาสปอร์ตหน่อยครับรบกวนแสดงพาสปอร์ตหน่อยครับทีเนี่ยมาแสดงลงมาตรงเนี่ยขอดูพสาสปอร์ตหน่อยครับลอเละลูเละกูต้องรอยับะเฮ้ขอดูพาสปอร์ตหน่อยครับขอดูพาสปอร์ตหน่อยครับกูกูสิสเนี่ยมาเพย์ตัวเมื่อเละลูมีด่ากูรอาจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนถามมั่งเหอ กำลังจะไปไหนกำลังจะไปไหนกำลังจะไปไหนยินเดยเย่หัจเลาะตำรวจจราจรตำรวจจราจรตำรวจจราจอนแต่เนี้ยชีวิอากาวเน๊สังเกตุการียินนี้ว่เนาะต่นนี้ยชีวิอากาวตัวเงีรถต้องสงสัยรถต้องสงสัย รถต้องสงสัยต่นี้ยชิเดียลูรีโรเบียจนาสวยเนาะผู้ต้องสงสัยผู้ต้องสงสัยผู้ต้องสงสัยคิดแต่เมียเราเจสุปิวอลกวาวนีเซมีวะผู้โดยสารทั้งหมดลงจากรถครับผู้โดยสารทั้งหมดลงจากรถครับผู้โดยสารทั้งหมดลงจาก รถครับกาแยะนาวผงโผงเพื่มบีบาขอเปิดกระโปรงหลังด้วยครับขอเปิดกระโปรงหลังด้วยครับาโลโลตามย,ยีปีสีดมโอลชีดีแต่นี้ช้เสียบยีปีสีในประตบยิยรพาเรยอยู่สองล้านตีตะเละพกสิ่งของต้องห้ามมาด้วยไหมครับพกสิ่งของต้องห้ามมาด้วยไหมครับพกสิ่งของต้องห้าม มาด้วยไหมครับว่ามาทำยูรีเออเนาะเหลดซีมยูดีบ่เนาะรามยูปิรอมะถ้ามันมีรามาซเซจินิถ้าบีิโอปิโลเมขอตรวจสอบเพิ่มเติมหน่อยครับขอตรวจสอบเพิ่มเติมหน่อยครับขอตรวจสอบเพิ่มเติมหน่อยครับ create channel ထဲမှာဗားရီတင်လဲဆိုတော့လမလော်ရ anchor ရဲ့ channel လေးကို subscribe right? like share နဲ့ follow လေးလုပ်ထားပေးဖို့မမေ့ပါနဲ့နော် bye bye